โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
มักกะสัน
เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 281 ต้นทางจากสถานี
กรุงเทพ
ปลายทางสถานี
กบินทร์บุรี
ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the ordinary train number 281 from Bangkok to
กบินทร์บุรี
Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 2. Thank you.
โปรดทราบที่นี่สถานี
มักกะสัน
ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to
มักกะสัน
Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.